เอาละครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีไปยังเฟซเพจนะเฟซบุ๊ก รู้ในรู้จักยาวครับ ตีอาโรนี โอ้ย บายคิงผักกางมุ้งครับ ไปคลิปนี้ก็พารับชมครับ ZOOMLION ครับ ZE เจ็ด ห้า อี ขีดสิบครับ เนี่ยเป็นรถขุดจาก ประเทศจีนครับ จาก ประเทศจีนพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ZOOMLION ล้มไม้ครับ ไม้ในนาพี่น้องต้นไม้ใหญ่ครับ ดินแข็งครับ นี่ครับ ขนาดขุดแล้วพี่น้องยังหักนะครับ ยังไม่ถึงห้าร้อยชั่วโมงครับ รถคันนี้ จังหวัดตรังนี่น่าจะมีอยู่สองคันพี่น้อง เนี่ยครับต่อ มันแข็งพี่น้อง ดินในนาครับ ใช้เครื่องยนต์ของยันมานะครับ สี่สูบ เป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับ ประมาณสี่สิบเจ็ดแรงม้าพี่น้อง รอบเครื่องก็สองพันรอบครับ ส่วนปั๊มไฮดรอลิกนี่ไม่แน่ใจครับว่าเป็นเด็กรถหรือเปล่าพี่น้อง ลูกกี่ใหญ่ครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ลูกบาศก์เมตรห้าพัน เนี่ยมีปั่นใบมีดด้วยนะครับด้านหน้า ปั่นใบมีดดันดิน เนี่ยพี่น้องถึงต้นจะเล็กนะครับแต่ก็ต้องขุดคูนครับเพราะว่าดินมันแข็งมากดินในนานะครับ แต่ล้มแบบ ไม่ขุดคูนนี่ กาดเหมือนเมื่อกี้พี่น้อง ช่วงล่างล้อเรือลูกนะครับ ล้อเรือลูก แกเรียหนึ่งลูกครับ ใบแตกก็ ประมาณสี่สิบเซน น้ำหนักก็เจ็ดตันครับเจ็ดร้อยกิโลโอ้โห ไม่มีหมดการทำงานพี่น้อง ZOOMLION ครับจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ค่าตัวหนึ่งล้านแปดแสนนะครับ หนึ่งล้านแปดแสน บาท นี่ครับ ต้องขุดแบบ เกือบหมด เอฟ ซี ถึงต้นจะเล็กแต่รากแน่นครับ ไม่เหมือนลมฤดูฝนครับ ปุ้งกีนี่ประมาณ เกือบ ศูนย์จุดสี่ นะพี่น้อง ข้อมูลก็ไม่เป๊ะอะไรครับ โอ้ เอาพักกันเลย <laughs> ลีโกนครับลีโกน กิ่งแห้งมันเยอะครับ เจ้าของรถกลับเองครับ นาเบาครับนาเบา นาเบาครับ เราก็ มารีวิวครับคันนี้นี่มาตายไปครั้งแล้วครับดูพี่น้องดูโจทย์ครับ ถือว่า ไม่ธรรมดาครับ โจทย์ลึกมากครับรากก็เยอะ นี่ครับมันขาดครึ่งนะครับ คันนี้ก็มารีวิวไปแล้วครับตอนที่ว่า ขุดตอไม้นะครับก็ไปชมได้ครับในช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้ง เรายืนมุมนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ Z E เจ็ด R E กี่สิบ เนี่ยกรองอากาศอยู่กว้างขวาพี่น้อง อย่างเครื่องก็ดังนิ่มดีครับจันมานะครับ ล้มไม้ในนาพี่น้อง นี่ครับถ้าเราปลักแบบแรงๆนี่ขาดเลยพี่น้อง ขาดปูนเลยครับขาดสะบั้นนะครับ ต้นเล็กแต่ว่ารากลึกมากครับ นี่ แนวฟังเสียงเครื่องยนต์ ดังนิ่มครับพี่น้องเครื่องยนต์ยอดฮิตกับยันมา มีไฟไซเรนหลังเก๋งด้วยครับ แอบกรองอากาศอยู่ฝั่งขวา ปั๊มอยู่ด้านซ้ายครับ ปั๊มไฮดรอลิกอยู่ด้านซ้ายครับอยู่หลังเก๋งพี่น้อง ขุดครับขุด ถือว่ามีอยู่สองกันนะครับ กันหนึ่งใส่หัวกีบพี่น้อง อยู่แต่ว่าอำเภอสีกอครับส่วนกันนี้ใส่พวกกี รากลึกมากครับ ก็เป็นธรรมดาครับสำหรับต้นยางพารานะครับต้นเล็กๆนี่บางพื้นที่นี่มันจะลงรากลึกครับ โจนลึกพี่น้อง ล้มแทรกเตอร์นี่ลำบากเลยครับ เพราะว่ามันกาดซึ่งหมดเลยครับเพราะว่าแทรกเตอร์นี่แรงมันมันเยอะครับ นี่ครับตอนเดินก็มีเสียงเตือนครับ มีเสียงไซเรน ให้ดูการทำงานนะครับ กับยี่ห้อกับ ZOOMLION นะครับ รถจีนแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าขับอยู่พี่น้อง smooth ดีครับใช้ได้เลยครับ ตรงที่ว่าที่จังหวัดตรังนี่มีไม่กี่คันครับ ตอนนี้ ZOOMLION นะครับ ดูโจทย์ครับนี่ครับเห็นโจทย์แล้วไหมพี่น้อง โจทย์ใจได้เลยครับ อืมนั่นแหละครับพี่น้อง ไม้มันแห้งด้วยครับ แห้งแล้วก็รากมันลึกนะครับ ขนาดแกว่าแกล้มแบบ ค่อยๆนะครับ ล้มยากมากครับสำหรับไม้ต้นเล็กๆนะครับรากลึกแบบนี้ แม่ดูโจทย์พี่น้อง